โอเคก็ขอสวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับผม Hmutu Channel นะครับนะแล้วก็วันนี้เราอยู่กับ ARK Brutal กับ dungeon ใหม่รายอาทิตย์นั่นเองนะครับเนาะอ่าและแล้วนะครับผมวันนี้ <laughs> ก็หน้าจออาจจะดูแปลกๆไปนะวันนี้ผมทดลองใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับลองถ่ายดูนะไม่รู้ว่าจะแปลกๆหรือเปล่านะผมก็ยังไม่ค่อยถนัดนะครับผมถ้าเกิดติดขัดอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะจ๊ะนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่า dungeon ใหม่รายอาทิตย์ของอาทิตย์นี้จะเป็นอะไรนะอ่าก็จะเป็นรูปตัวตุ่นนะครับแล้วก็ดันในระดับ medium นะของที่จะแจกก็ประมาณนี้เลยนะครับใครที่ตามหา Tek Kibble Processor นะครับก็มีนะครับผมดันนี้แล้วก็มีหมวก Tek นะแล้วก็ Compound Bow สุดท้ายก็คือ Tek Tapejara Saddle นั่นเองนะฮะโอเคไปเจอกันในดันเลยครับโอเคครับผมตอนนี้ผมอยู่ในดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็รู้สึกว่าจะเป็นในแบบดันธรรมดานะไม่ใช่ดันพิษไม่ได้มีดันอะไรแบบหวือหวาอะไรนะแต่ว่าในที่นี้คือผมเตรียมชุดเกราะมาเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าดันนี้อาจจะต้องแท้งเยอะนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็จะมีห้องที่เอ่อเราไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้นะอย่างเช่นห้องเมกาทิเลียมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้นะครับผมเพราะว่าในห้องอ่ะมันไม่มีกล่องอะไรดีหรือว่าใครอยากได้ชิปก็เข้าไปก็ได้นะครับ <laughs> จัดไปแล้วก็เดี๋ยวขอเอ่ออันนี้มาหน่อยนะทอสมาหน่อยนะเพิ่มแสงสว่างให้เรานิดนึงนะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็จะวิ่งตามหากล่องนะอ่ากุญแจกันก่อนเลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าผมจำไม่ได้นะว่ามันอยู่กล่องไหน <laughs> เออบอกเลยว่าจำไม่ได้ครับผมปึ๊บปึ๊บอ่ะตรงนี้ก็แบบไปแบบไวๆเลยนะจัดไปอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับผมปึ๊บโอเคขอดูก่อนนะว่าโอ้ข้างบนมีห้องนะครับอ่ะคือผสมภาษาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมอาจจะเป็นภาษาแปลกๆหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ <laughs> เออไม่ได้เปลี่ยนนะครับบอกตามตรงแล้วก็เดี๋ยวเออมันเข้าทางไหนวะเข้าทางนี้นะครับผมสัตว์ในดันตอนนี้เห็นเป็นเอ่อแพ็คคินะครับผมเนาะอ่าแล้วก็ห้องแรกนะนี่เลยนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับผมอ่ะห้องแรกนี่รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าตัวตุ่นนะฮะอ่าตัวตุ่นนะครับผมจัดไปตัวตุ่นสตันครับผมตัวตุ่นติดสตันเดี๋ยวพกยากันสลบไว้หน่อยก็ดีนะครับโอเคมันลอยนู่นนะครับผมสองตัวสามตัวอู้หูโดนมันสตันอย่างไวทุกคนโอ้โหมาเลยฟันดิครับฟันฟันค้างฟันค้างเออดูดิผมยังไม่หายเมาเลย <laughs> เออบ้าเอ้ย มันเสียเวลาตรงที่เราต้องวิ่งตามหามันนี่แหละทุกคน คือแบบถึงแม้หลุมมันจะใหญ่นะ แต่ว่ามันมืดนะ <laughs> เออ นะครับ ไปเลยนะครับ นู่นข้างหน้าผมว่านะ ใช่แหละแน่นอน หลุมเบลอเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ปุ๊บ โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน มาเด้ มาเด้ เออ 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 เรียบร้อยไป โอ้โห เลเวล สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม ยังเยอะอะ แต่ว่ามันก็ตายเร็วนะ คือผมใช้มีดฟันเลยนะ เพราะว่าไม่อยากเสียเวลากับมัน ไอ้ อะไรอะ เฮ้ย เออ โอ้โห โดน stun ละ นี่ไง ดิ มาสองตายสอง มาสองตายสองนะครับ มาดิครับ มาดิ เฮ้ย โชว์ โชว์ เออ แล้วก็ตรงนู้นนะ เฮ้ย ตรงนู้นซากมันเดี๋ยวเฮ้ย ไม่ใช่ นู่นไง มาละ ปึ๊บ มาดิ โอ้โห โอ้โห แบบสับผมกระเด็นเลยเมื่อกี้ อืม มาเด้ มาเด้ เฮ้ย โอ้โห stun ตัวได้ เออ stun เหรอ stun เหรอ ผ่านไปนะครับผมสำหรับห้องแรกนะ ก็เล่นเอาซะแบบมึนหัวเลยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราขอ drop เนื้อทิ้งกันก่อนนะครับ แล้วก็เอ่อมีอะไรบ้าง หนังก็ทิ้งนะครับ เอ๊ะ คือตอนเนี้ยเราอยู่ที่ห้องแรกนะ แล้วก็มันมีกล่องให้เก็บด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมขอใส่เป็นชุดเทคเลยแล้วกันจะได้วิ่งไวๆเนาะ เอ๊ะ ลงเลือดเราก็ไม่ได้กินกันนะ เดี๋ยวขอกินเลือดก่อน สักสองถ้วย <laughs> สองขวดเดี๋ยวสองถ้วยเลย เอ่อ นี่แล้วกันนี่ ใช่ไหม ใช่เลย โชะเขาให้ อันนี้ได้อะไรเอ่ย โอ้ ได้เป็นยานะครับผม รู้สึกว่าดันนี้จะแจกยาเยอะเหมือนกันนะครับเนาะ แล้วก็ เอ่อ มันจะมี wall trap อยู่นะทุกคน อืม ต้องวิ่งกันอย่างระมัดระวังเหมือนกันนะ เอ่อ ขึ้นไปทางไหนวะ ทางนี้ปะ อุ๊ย มองไม่เห็น อุ๊ย ทางนี้ขึ้นไปข้างบนนี่วะ อ่ะ โอเค เดี๋ยววิ่งไปตรงนี้ก่อนเลยนะครับ อันดับแรกเนาะ เรามาดูก่อน เพราะว่าเขาบอกว่าตรงนี้มีกล่องด้วยนะ เออ ปุ๊บ อย่าเพิ่งมี wall trap นะฮะ เออ อย่าเพิ่งมี wall trap นะ ยังไม่อยากตาย <laughs> เออ จัดไปอันนี้กล่อง เอ่อ เขาเรียกว่าบูปินปืนนะ อ่า อาวุธปืนนะครับผม แล้วก็วิ่ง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  wall trap บ่นี่ อ่ะ ไม่มีนะ โอเค ไปเลย ปรับเขาให้นะผม ผมคิดว่าตรงนี้แหละนะครับผม น่าจะเป็นกุญแจนะ อ่ะ จัดไปกุญแจตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งไม่รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า เออ มันมีแบบ มันมีอีกฝั่งหนึ่งอะของห้องอะ ก่อนอื่นเลยเราต้องกลับไปที่ห้องก่อนนะ อ่า นี่นะครับผม ปุ๊บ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  อาจจะเป็นกล่องพรีเมียมก็เป็นได้นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่นะฮะ เขาบอกว่าให้เราขึ้นไปตรงนี้นะ แล้วก็เลี้ยวนะครับ ฟึบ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  มันจะมี wall trap ป่าวะ ผมเสียวมากเลยนะทุกคน บอกตรง ปราบเขาให้ อันนี้อะไร เอ่อ กล่องกระสุนนะครับผม กล่องกระสุนนะ แล้วก็อันนี้ทิ้งไปปุ๊บ อุ้ยไม่ได้ทิ้ง สลับเปลี่ยนมาใส่ปุ๊บ ขอชักลูกซองหน่อย อ่ะ โอเคนะครับผม ปุ๊บปุ๊บ ปั๊บปั๊บเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ เอ่อ ถ้าวิ่งไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว wall trap โอ้โหตกใจ <laughs> มี wall trap นะครับผมเป็นเอ่อ single tap นะอ่าหนึ่งครั้งนะครับผม ไป ปึ๊บแล้วผมจะ วิ่งตรงเข้าไปมันก็จะเป็นลาวาหรือเปล่าวะข้างหน้า เดี๋ยวดูก่อนนะผมก็จำไม่ค่อยได้นะทุกคนเอ่อ อุ้ยแผนที่มองไม่เห็นแสบตา ตรงนี้เราสามารถ ไปเก็บกล่องนี้ได้โอเค ไป ปรับเก็บทุกกล่องนะครับผม อ่าได้อะไรกระสุนยางโอ้โหหนังสติ๊กเนี่ยผมเอามาทำอะไร แล้วก็ตรงนี้มี wall trap นะ คิดว่าน่าจะเป็น single tap เหมือนเดิมนะครับอ่ะ ยังไง ไปใช่แหละไป จังหวะนี้ปึ๊บ แล้วก็เอ่องง อะไรของตัวเออเฮ้ยเฮ้ยแล้วทำไมวิ่งกลับมาที่เดิมวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยวิ่งกลับมาที่เดิม โอ้โหจะบ้าตาย แล้วก็ต้องมารอ wall trap อีกเนี่ยนะ ไปนะครับผมอืมหลอนๆนะช่วงนี้ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอวิ่งยาวๆเลยนะครับผมตรงไปยาวๆนะปึ๊บตรงนี้มีอะไรเอ่ย ไม่มีนะครับไม่มีนะแล้วก็ตรงนี้มีเอ่อจุดจ้ำนะครับผมเป็นบ่อลาวานะครับนะ ใครมีปีกแมงปอถนัดใช้ก็จัดไปนะครับผมเนาะใครไม่ใช้ก็ต้องวิ่งกันแบบเร็วๆหน่อยนะครับผมเนาะโอเคผ่านมาได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ยาวไปยาวไปยาวไปนะครับผมหวังว่าจะไม่มี wall trap นะ จัดไปแล้วตรงนี้ได้อะไรเอ่ย ตรงนี้ได้อะไรเอ่ย ตรงนี้เป็นกล่องพรีเมียมนะครับนี่เลยพรีเมียมนะ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวมีทางแยกตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้โห เยอะเยอะเยอะ แล้วก็ตรงนี้มี wall trap อีกนะครับผมเป็นเอ่อน่าจะ single trap เหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ ตืมดิ ตืมดิเฮ้ย โอเคตืมเราไปเลยนะครับนี่เลยง่ายได้นะครับแล้วก็มี จุดเติมน้ำแล้วก็กล่องนะอืม รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นกล่องธรรมดาแล้วก็เอ่อเราเก็บของกันเสร็จแล้วเราก็ต้องวิ่งไปต่อนะ ไปนะครับผมอย่าไปอย่าไปนะครับจังหวะนี้ วิ่งเลยยาวๆนะครับผมไม่มีอะไรให้เก็บแล้วแหละแต่ว่า อาจจะต้องระวัง wall trap กันนิดนึงนะ <laughs> เออนะครับ เออ ใช่ไหมวะใช่แหละนะครับ ไปทางนี้ทางนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวปะ เดี๋ยวปะใช่แหละอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมต้องไปทางไหนอ่ะ อ่าทางนี้ทางนี้โอเคใช่นะครับผมอ่า wall trap เหมือนเดิมนะฮะ จัดไป หนึ่งครั้งแล้วไปนะครับไปเลยปึ๊บปึ๊บในทางนี้ป่ะเดี๋ยวขอดู แผนที่นิดนึงนะคือแบบสับสนกับชีวิตเหลือเกินช่วงนี้ นี่ครับผมอ่าใช่เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่ห้องตุ่นนะ โอเคผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดเกิดนะครับผมผมว่าจะต้องอีก วิ่งอีกยาวเลยนะจัดไป โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ที่จุดเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกฝั่งหนึ่งกันเลยนะครับผมนะอ่านี่ ทางนี้เลยนะครับ มีเอ่อวอแท็บบอดี้ <laughs> อ้าวมีห้องนะครับผมไม่รู้ว่าห้องอะไรซะด้วยนะครับนะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเหมือนเดิมนะครับผมเนาะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นห้องอะไรอ่ะมันอาจจะต้องแท้งหนักๆก็ได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ดิเราต้องเอาชุดเทคออกเออเออเออนะช่วงนี้ เออ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวใส่เป็นเลือดเลยนะ จัดไป ฟึบ โอ้อันโลทำค่าความเย็นนะครับผม ห้องนี้อันโลกัดติด skill ด้วยนะแนะนำให้พกยาแบบขวดเขียวมานะผมนะเออมันจะทำให้เราแบบไม่ติด skill เสียเลือดนะครับผมแต่ว่าผมลืมเอามา <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับผมลืมเอามาก็ฟันกันต่อไปฟันกันต่อไปนะครับผม ลืมเอามาก็ต้องอยู่ให้ได้ครับผมจัดไปจัดไปเพราะว่าไอตัวจ่าฝูงจะมี skill แบบลูกฟันนะฮะมันจะทำให้เราแบบเสียเลือดแบบนี้เลยนะฮะโอ้โห เลือดกระฉูดออกจากตูดกันเลยทีเดียวนะครับผมจัดไปฟันต่อนะครับผมเนี่ยผมจะสังเกตว่าจะขึ้นลูกฟันนะฮะด้านขวามือของเรานะ อ่าฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันให้ยับนะครับผมสำหรับอันโลห้องนี้เขาก็ เอ่อจะมีชิปให้เราด้วยนะครับนะอ่าก็เหมือนเดิมครับผมกด take all แล้วเราจะได้ชิปที่ไม่ติดล็อกนะครับอ่ะ ฟันเข้าไปฟันเข้าไป ฟัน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 มาดิครับกลัวที่ไหนแล้วครับมาดิครับมาดิครับ อืม ยงยาเราไม่พกมานะจังหวะนี้ลืม <laughs> ลืมนะฮะ อืมอืม จัดไป มาดิครับมาดิครับอุ้ยว้าวว้าวเมื่อกี้ว้าวเมื่อกี้ว้าวเอาดิเอาดิเออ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 ฟันเล็บขบฟันเล็บขบ ฟันเล็บขบเออจบไปนะครับผม เล่นซะแบบเนื้อเต็มตัวเลยนะเดี๋ยวผมขอ drop เนื้อนิดนึงนะครับผมอ่ะ จัดไป drop เอ้ยไม่ใช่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  ต้องคลิกที่เนื้อก่อนแล้วก็ drop all นะแล้วก็เอ่อเปิดเพื่อ drop อันนี้อีกทีอ่าเคราตินแล้วก็เอ่อไฮนะครับผม โอเค ตอนนี้ชักจะเริ่มหิวแล้วนะครับผมแล้วก็เอ่อในห้องเนี้ย รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะทุกคนเนาะอ่าไม่มีกล่องอะไรแต่ว่าเราก็ต้องผ่านอยู่ดีนะเราต้องผ่านห้องนี้ไปให้ได้นะครับผมเนาะแล้วก็ ด้านหน้านะครับผมก็จะมีมอสช็อปนะครับด้วยเนาะแล้วก็แพ็คคินะ โอเค เอ่อ ผมจำเป็นต้องไปไหมทางนี้ <laughs> เออ ทางนี้นะครับผม อ่ะ ผมจะไม่เข้าแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะเสียเวลานะ แต่ผมจะให้คุณผู้ชมรู้คร่าวๆนะครับผมว่าเนี่ยห้องตรงเนี้ยเดี๋ยวผมวงไว้ให้นะ เนี่ยนะครับผมนะ ข้างในนะผมกล่องที่เราจะได้เป็นกล่อง saddle นะครับ แต่ว่านะครับ สิ่งที่เราจะเจอก็คือเมกาทิเลียมนะ เออ ก็จะมาในรูปแบบของการเพิ่มเวลนะครับผมเนาะ โอเคนะผม <laughs> get กันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปห้องอื่นกันเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีของสำคัญอ่ะ ผมจะไม่เข้าไปนะ มันเปลืองเกาะนะครับ โอเค นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ชิปเมกาทิเลียมก็ไปจัดได้เลยนะครับเนาะ อ่า ไปจัดกันเลยนะครับ ชนเขาให้ อันนี้ได้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นกล่องกระสุนนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะครับ แล้วก็ห้องต่อไปเราจะต้องเจอกับอะไร เดี๋ยวขอเช็คเกราะหน่อยนะ เหมือนจะยังไหวนะครับ <laughs> ยังไหวนะ อ่ะ จัดไปเลยนะครับผม ห้องนี้ Terror Bird นะครับผม nerf ขานะ อ่า Terror Bird nerf ขาว่ะ อยู่ตรงไหนอะ มาแล้วนะครับผม ฟัน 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 โบ๊ะโบ๊ะเข้าไป โบ๊ะโบ๊ะ ฟันดิ ฟันดิ เออ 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 เอ๊ะ เขาเรียกตบไก่นะครับผม <laughs> มาดิครับ มาดิครับ เฮ้ย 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 ไม่ฟันมาละเฮ้ย เออ โอเคผม จัดไป เดี๋ยวมันก็มานะครับผม อีกชุดหนึ่งนะ คือผมไม่อยากไปเดินหามัน เพราะว่ามันจะไกลนะครับ นี่ มาดิ มาดิ ตบไก่ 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 ล่วงไปดิ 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 อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราโดน nerf ขาด้วยนะครับผม เนาะ เราไม่ต้องวิ่งไปหานะผม เดี๋ยวมันมามันเอง โชะ โอ้ธนูไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ย อุ้ย ดาบปลาต้องมาแล้วจังหวะนี้ ดาบปลาต้องมาแล้วจังหวะนี้ โชะเข้าไปเรียบร้อย มาดิครับ มา เริ่มจะชินกับโทรศัพท์แล้วนะครับผมจังหวะนี้ <laughs> โอเคผมก็ได้อยู่นะ โอ้โห สี่ตัวครับผม เฮ้ย เฮ้ย เฉาะมัน เฉาะมัน เออ นั่นแหละ ดี ดีมากเลยลูก เออ เออ มา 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 เออ เรียบร้อยครับผม สำหรับ Terror Bird ก็มีชิปให้นะ ก็กด Take All เราจะได้ชิปเข้ามานะครับ นะ แบบไม่ติดล็อกนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว เออเอามาอีก <laughs> เอามาอีกนะครับ ตรงนี้ก็ขอ drop ทิ้งเลยแล้วกันสำหรับเนื้อกับหนังนะ โอเค จัดไปนะครับ แล้วก็ เอ่อ สำหรับห้องนี้นะครับ ก็มีกล่องให้เราหนึ่งกล่องนะ ด้านหน้านะครับ ผมไม่รู้ว่ากล่องอะไรเหมือนกัน เดี๋ยววิ่งไปดูหน่อยนะ ไป ไปดูกันเลยนะครับผม ปึ๊บ ชนเขาให้นะครับผมป้าบ ได้อะไรเอ่ยได้ยา <laughs> ยาเลือดสองขวดนะครับผมแล้วก็เอ่อ มีอะไรอีกไหมอะที่เราแบบ ยังไม่ได้อะ อืม เราต้องไปทางนี้แต่ว่าห้องมันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวขอเปลี่ยนนะครับผมใส่เป็นชุดเทคดีกว่าเพื่อความรวดเร็วนะเพราะว่าชุดเทคนี่จะทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะครับ โอเคไวขึ้นเยอะเลยแล้วก็ยาหมดฤทธิ์ด้วยหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะครับผมขอกินยาด้วยนะ อ่าโอเค good job มากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะวิ่งตรงไปดูฝั่งทางนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเออ มันไม่มีห้องนะคิดว่ามันจะเป็นแบบให้เราไปเก็บของอะนะ เราต้องไปเก็บของก่อนนะครับอ่ะ โอเคนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าห้องไหนมีอะไรบ้างนะแล้วก็จะเก็บกันทุกกล่องเลยนะ ปึ๊บเขาให้อะไร รู้สึกว่าจะเป็นบูปินพวกชุดแล้วก็อันนี้เป็นบัตรบัตรแพ็คหรือเปล่าอ่าเป็นเลือดนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ไม่มีอะไรเหรอ ปึ๊บอันนี้ได้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นยานะยาเพิ่มค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับตรงนี้กล่องสุดท้าย อันนี้ได้อะไรจ๊ะ อ๋อได้เป็นเอ่อบูปินของ Compound Bow นะครับผมเนาะ อ่าก็จะมาในรูปแบบของ Ascendant นะผมไม่แน่ใจว่ามันใช่กล่องเทคหรือเปล่าแต่คิดว่ายังไม่น่าใช่หรอกผมว่ากล่องเทคมันต้องอยู่ใกล้ๆห้องบอสนู่นแหละนะฮะ เพราะว่าไอ้กล่องที่มันจะแจก พวก Compound Bow อะไรเงี้ยที่เป็นบูปินเนี่ยมันมันมีแบบ มันมีเกินกาดอยู่ในเอ่อ dungeon อยู่แล้วนะครับผมเนาะ คิดว่าน่าจะยังไม่ใช่นะเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ใช่จุดไคลแม็กซ์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะทางนี้แล้วกันนะครับอืม หวังว่าจะไม่มีเอ่อบอแท็บนะ <laughs> โอเคตรงนี้มีหนึ่งกล่องนะครับ จัดไปนะครับผมได้อะไรเอ่ย ได้เป็นยานะเออ เอ่อปึ๊บ ขอดูหน่อยแล้วกันว่าตรงนี้มันจะไปไหน โอเคเราต้องขึ้นไปอีกนะจะมีห้องรอเราด้วยนะทุกคนด้านบนนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะตรงขึ้นไปก่อนแล้วกันเพราะว่า เก็บของก่อนนะ <laughs> เออไม่รู้ว่ามันจะให้อะไรเรานะเดี๋ยวเราต้องไปเก็บก่อนนะครับ อ่ะหวังว่าจะไม่มีวอลแท็บนะครับผมขอวิ่งแบบไวๆกันเลยจังหวะนี้ ผมไม่อยากตัดเยอะนะแต่ว่าบางอย่างก็ต้องตัดนะครับผมเพราะว่าบางทีแบบ เอ่ออัดยาวๆมากๆมันหนักเครื่องนะครับเวลาอัพอัพลงแบบวิดีโอเอ่อ YouTube อะเนาะ โอเค วันนี้ก็แบบพูดกันติดขัดหน่อยนะครับผมผมเป็นร้อนในก็ขออภัยกันด้วยนะ ปึ๊บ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  เจ็บปากนะฮะอ่ะแล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะเดี๋ยวขอเปลี่ยน ชุดละกันนะครับนี่ถ้าเกิดไม่ได้เข้าไปห้องเมกาทิเลียมก็ อาจจะไม่ค่อยเปลืองนะ <laughs> เอออาจจะไม่ค่อยเปลืองนะครับ ห้องนี้รู้สึกว่าจะเป็น Juggernaut นะครับนะจูลิงจิ๋วนะฮะแล้วก็เข้ามาพร้อมกับลิงอุลังอุตังนะครับผม <laughs> เออกอริลล่าดิ จัดไป ฟันมันฟันมันฟันมันโอ้โหเลือดมันห้าหมื่นนะครับผมห้าหมื่นกว่าเลยนะในโหมดของบูตอนเนี่ยนะครับผม ทำยังไงก็ได้นะผมให้เข้าใกล้ตัวเล็กเนี่ยแล้วก็ฟันมันให้ตายโดยไวนะครับผมนี่ คือถ้าผมว่าฟันนี่น่าจะตายไวสุดแล้วแหละนะ นี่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 ระวังขี้ที่เขาปาใส่เราด้วยเนี่ยผมจะทำให้เราติดสลบนะ มาดิครับมาพี่มึงตายไปแล้วมึงจะรออะไรล่ะมาแล้วก็ลดเลือดเราด้วยนะนี่ นี่ นี่เออมีชิปป่ะโอ้โหลิงพวกนี้หาชิปยากจริงนะครับแม่ ต้องบอกเลยนะว่าอ่ากอริลลานี่มันไม่ค่อยแจกชิปให้เรานะ <laughs> เออ โอเคครับผมว่าตรงนี้เราจะมีกล่องนะตรงนี้นะ กล่องเทคหรือเปล่า ชนแล้วกัน โอเคครับผมว่ากล่องนี้น่าจะเป็นกล่องเทคนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ห้องบอสนะคิดว่านะครับผมเพราะว่า เออดันเนี้ยเขาแจกบูปินของคอมพาวบูกันด้วยนะโอเคนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับด้านหน้าก็จะมีห้องนะ รู้สึกว่าจะเอ่อเป็นห้องบอสแล้วล่ะนะอืม ห้องบอสไหม ต้องห้องบอสเซ่นะครับผม มาทางนี้ทางนี้ทางนี้เออ ก่อนอื่นเลยก็จะมีกล่องแล้วก็เดี๋ยวเราไปเติมน้ำกันด้วยตรงนี้จะเป็นกล่องเทคที่เอ่อเป็นกล่องเทครองนะฮะเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะเออนะครับนี่เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าเป็นห้องบอสนะครับผมสำหรับใครที่ ยังไม่ทำ Weekly Dungeon ก็กดทำ quest กันด้วยเนาะผมทำไปแล้วนะครับผมเนาะ นี่ โอเค จัดไปครับผม เข้ามาที่แท่นแล้วกด Enter เลยครับผมไปเจอกับบอสชาลีกัน โอเคผมบอสชาลีก็จะอยู่ด้านหน้านะฮะอ่าเจ้าบอสปลาขี้ขี้เมาของเรานั่นเองนะครับนี่แต่มันวิ่งมาแล้วมา มาแล้ว ดูมันปลาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ไอตัวนี้ อืมอุ้ยไม่โดน มาเด้ มาเด้เออ มาเด้ มาเด้ มาเด้เออกลัวที่ไหนล่ะเฮ้ย กลัวที่ไหนแล้วครับ มันเมานะผมมันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก <laughs> มันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกว่ามันโดนยิงเออ แล้วก็เดี๋ยวเอ่อปึ๊บนี่ขอพัก stamina หน่อยนึงนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนลูกกระสุนด้วยนะ แหมนะครับ มาแล้วมาแล้วปึ๊บปึ๊บมันจะปาขี้ใส่เรานะครับผมแล้วก็ นี่ยับยิง <laughs> ยับยิงปึ๊บอุ๊ยไม่โดนนี่ไงล่ะ มาดิ กลัวที่ไหนล่ะเฮ้ย อะไรอีกไปไหนเล่าไปไหนเล่า อุ๊ยว้าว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  มาเรามากันได้ถึงครึ่งทางแล้วนะครับผม <laughs> เออยิงซะเลือดมันแบบไปครึ่งหนึ่งแล้วนะแต่มันแบบจะไปไหนล่ะเฮ้ยมานี่มานี่ มาเน่มาเน่อุ้ยปึ๊บ มันปลาแน่เลยนะอ่ะ เฮ้ย ปึ๊บนี่ไง นี่ไงอยากปลาใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยฉาก <laughs> ฉากหน้าผมไปนิดเดียวเองทุกคนโอ้ไม่เอาไม่เอา เล่นขี้นะเราเนี่ยฮะ มาเด้ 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 นะเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยมงว่ะวิ่งมามงว่ะเดี๋ยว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  อืมวิ่งมงเฉยว่ะเอาดิ เออ เอาเอา เมาก็ตีไปเรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ ปึ๊บ อืม เฮ้ยโอ้โหนี่ไง ปึ๊บ เมาเราก็ตีเข้าไปเรื่อยอะเราอะฮะ ไงเอายังไงเอาเลอเลอเมาแล้วเลอเฉยเมาแล้วเลอเฉยเด้ เด้ ปิ๊บปึ๊บนี่มาเด้ปึ๊บโอ้โหแล้วโยนตรงหน้าเลย อืมเรียบร้อย ฮู้นะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเอ่อบอสชลีนะแม่ ดูดูตัวมันเลย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เสาแดงนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับดันเจียนใหม่รายอาทิตย์นะครับผมที่เราจะมาเจอกันทุกอาทิตย์เช่นเคยนะครับผมเนาะอ่าแล้วก็ดันเนี่ยก็เป็นระดับของมีเดียมนะปานกลางนะครับผมห้องที่เข้าไปก็ถ้าไม่เข้าไปห้องเมกาทีเรียมก็ ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะห้องเมกาทีเรียมมันก็จะมีจุดที่เราสามารถให้เขาไปติดเสาแล้วก็ยิงได้นะผมก็ซึ่งผมไม่ได้เข้าให้ดูนะเพราะว่าในห้องมันไม่มีของน่าสนใจอ่ะก็เลยไม่ไม่ได้เข้านะครับผมเพราะว่ากล่องข้างในห้องน่ะมันเป็นกล่อง saddle นะครับผมเนาะมันไม่แบบไม่ได้แบบมีกล่องพรีเมียมหรืออะไรที่แบบน่าเข้านะครับผมก็เลยไม่เข้าเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ